बुद्धं शरणं
ในท่ามกลางอากาศที่ร้อนแรง ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที เสียงขอนอบน้อมต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าปรากฏขึ้น พุทธศาสนิกชนที่อยู่ในพิธี ณ ท้องสนามหลวง ร่วมกันสวดสรรเสริญพุทธคุณ ทันใดนั้น ปาฏิหาริย์ก็ปรากฏแก่สายตา พระอาทิตย์ที่ร้อนแรงก็มีรัศมีทรงกลดขึ้นในฉับพลัน ขณะที่อัญเชิญพระพุทธชยันตีองค์ดำ นาลันทา เป็นองค์ประธานสวดมนต์ข้าม ยี่สิบหก ศตวรรษ เฉลิมฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้
ติอิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
จากศรัทธาสู่ศรัทธาที่มีปัญญาเคียงคู่กัน จากพระพุทธรูปองค์ดำนาลันทา ณ มหาวิทยาลัยนาลันทาพุทธภูมิ สู่พระพุทธชยันตีองค์ดำนาลันทา ณ สุวรรณภูมิ พระพุทธรูปองค์ดำจึงมีความหมายถึงปัญญาและพลังแห่งการเยียวยา เนื่องจากเป็นพระพุทธรูปที่ถือได้ว่าเป็นหัวใจของมหาวิทยาลัยนาลันทา และเป็นพระพุทธรูปองค์เดียวที่รอดจากการถูกทำลาย พร้อมกับผู้ที่หลบอยู่หลังองค์ดำก็รอดจากการถูกทำร้ายด้วย การเกิดขึ้นของพระพุทธชยันตีองค์ดำนาลันทาแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ จึงเป็นนิมิตหมายในการนำพาสังคมไปสู่การเปลี่ยนแปลงเพื่อสร้างสังคมแห่งปัญญา และเยียวยาสังคมให้เกิดความปรองดองอยู่เย็นเป็นสุขพ้นทุกข์ร่วมกัน หลังจากเป็นประธานการสวดมนต์ข้ามศตวรรษแล้ว ในวันที่ ห้า มิถุนายน จึงอัญเชิญมาประดิษฐาน ณ เสถียรธรรมสถาน หน้าอาคารสาวิกาสิกขาลัย มหาวิทยาลัยธรรมะ ที่จัดการศึกษาเพื่อส่งเสริมการบรรลุธรรมและเยียวยาสังคม เพื่อสังคมที่อยู่เย็นเป็นสุขพ้นทุกข์ร่วมกัน
ถ้าเราถามหัวใจของเราว่าการปฏิบัติบูชาที่เป็นพุทธประสงค์ที่สุดคืออะไร หัวใจของเราก็จะตอบว่าการปฏิบัติบูชาที่กายที่ใจของเราเนี่ยแหละ ทำให้กายและใจของเรามีสติอารักขาไว้อยู่กับโลกอย่างที่โลกเป็นและไม่เป็นทุกข์ นั่นคือการท้าทายคนรุ่นเราที่จะบอกว่าการเฉลิมฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ธรรมนั้นเป็นเรื่องที่ใครทำใครก็ได้ค่ะ การปฏิบัติบูชาอีกวิธีการหนึ่งคือการสวดมนต์ค่ะ วจีกรรมที่บริสุทธิ์ในขณะที่เราออกเสียงสวดมนต์นั้นจะเป็นคลื่นเสียงที่เปลี่ยนรหัสของจักรวาลทีเดียวนะคะ เรามาช่วยกันเปลี่ยนจิตใจของเราให้มีปาฏิหาริย์แห่งการตื่นด้วยการสวดพุทธคุณเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ การสวดมนต์หมู่มีอานิสงส์มากทีเดียวนะคะ เหมือนจิตของเราที่กำลังเป็นสมาธิและมีวจีกรรมที่มีหัวใจของเราที่รู้ตื่นและเบิกบาน เหมือนดังมีพระผู้มีพระภาคเจ้าอยู่ที่กลางใจของเราค่ะ การปลุกหัวใจของมนุษยชาติในค่ำคืนของวันวิสาขบูชานักขัตฤกษ์คือการสวดมนต์ข้าม ยี่สิบหก ศตวรรษจึงเป็นเรื่องที่ศักดิ์สิทธิ์เพราะจิตของพวกเราที่ไม่ขุ่นมัวค่ะ เมื่อเสียงศักดิ์สิทธิ์เพราะจิตที่ไม่ขุ่นมัว ต่อหน้าพระพุทธชยันตีองค์ดำนารันทาพระปฏิมาที่เราสร้างขึ้นเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาความงดงามของพระพุทธรูปพุทธชยันตีองค์ดำนารันทา ทำให้ใจของเรา มีศรัทธาและมีปัญญาเคียงกันอยู่ทีเดียวค่ะจากศรัทธาสู่ศรัทธา จากปัญญาสู่ปัญญาแล้วจากหัวใจสู่หัวใจ ถือเป็นการปลุกหัวใจของมนุษยชาติที่จะทำให้โลกใบนี้รู้ตื่นและเบิกบานด้วยการปลุกหัวใจของพวกเราค่ะ ปาฏิหาริย์ที่แท้จริงคือการปลุกชีวิตของเราให้ตื่นจากอวิชชา และเราจะรู้ว่าการที่เราได้มีโอกาสปฏิบัติบูชาเช่นนี้ที่ถือเป็นพุทธประสงค์ของพระองค์จะนำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงชีวิต ที่เร่าร้อนให้สงบเย็น และเมื่อสงบเย็นก็เป็นประโยชน์ร่วมกัน ลองมาฟังท่านเจ้าคุณราชรัตนรังสีให้ความเข้าใจกับพวกเรานะคะว่าปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจากพระปฏิมาพุทธชยันตีองค์ดำนารันทานั้นเป็นเรื่องที่มีประวัติศาสตร์และมีเหตุผลทีเดียวค่ะ
พระพุทธรูปองค์นี้เนี่ยอยู่มา คู่ดิน คู่ฟ้า คู่นาลันทามาตลอดคนทั้งหลายที่มีความเชื่อมั่นว่าศักดิ์สิทธิ์นั้นเพราะให้ความสำเร็จแก่คนที่มากราบไหว้แล้วตั้งจิตอธิษฐานก็ขอพรหลวงพ่อก็มีหน้าที่ในการปลอบขวัญปลอบชีวิตให้สมปรารถนาด้วยพุทธานุสติที่คิดถึงพระพุทธเจ้าธรรมานุสติที่คิดถึงธรรมะที่พระองค์ทรงสอน สังฆานุสติที่เคยคิดถึงแหล่งตรงนั้นเป็นที่ชุมนุมสงฆ์ที่ใหญ่โตมากพอสติทั้งสามตั้งมั่นไว้ดีเนี่ยบวกกับสติที่ตนเองตั้งความปรารถนาไว้ดีความสำเร็จก็เลยเกิดขึ้น พุทธะเนี่ยแปลว่าผู้ตื่นรู้เบิกบานเราจงนำเรื่องปาฏิหาริย์เข้าสู่เรื่องปฏิบัติและนำการปฏิบัติสู่ปฏิปทาปฏิปทานั่นแหละคือมรรคมรรคคือทางที่เราต้องเดินเช่นวันนี้เป็นวันที่เราระลึกถึงพระพุทธเจ้าวันนี้จึงเสมือนหนึ่งว่า พระพุทธรูป องค์ดำองค์นี้ เสด็จมาโปรดพุทธบริษัทชาวไทยให้ผู้คนทั้งหลายได้มาสักการะได้มานมัสการก่อนไปสถิตประดิษฐานณที่เสถียรธรรมสถานซึ่งเป็นโอกาสที่พวกเราทั้งหลายเนี่ยได้มาถวายพื้นที่ท้องพระเมรุสนามหลวงเนี่ยให้เป็นที่ประทับของพระองค์ก่อนเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผืนแผ่นดินเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ข้าแห่งองค์พระเจ้าแผ่นดินที่จะได้มากราบอธิษฐานจากมนต์ที่เราสวดถวายพระพรองค์พระประมุขแห่งชาติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่เจริญพระชนมายุข้ามแล้วแปดสิบสี่พรรษาแล้วเป็นปีที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถของพวกเรามีพระชนมายุเสมอด้วยอายุของพระพุทธเจ้าแปดสิบพรรษาเราหมู่พุทธบริษัทก็แสดงความสักการะองค์พ่อองค์ดำขอให้เจริญพระชนมายุยิ่งยืนนานต่อไป เหมือนหลวงพ่อองค์ดำที่เสด็จมาไกล มาถึงที่ประเทศไทย นี่คือการที่เรามาสักการะที่นี่แล้วต่อไปที่เสถียรธรรมสถาน
และขอให้การกระทำที่เป็นมงคลในครั้งนี้จงมีอานิสงส์ใหญ่ มีผลใหญ่ ที่จะนำมา ซึ่งสังคมไทย ที่จะอยู่เย็นเป็นสุข พ้นทุกข์ร่วมกัน